ดีให้มันคมชัดดีๆลูกเนื้อหาที่มันตัดตัวตัดเองอะ ทุกอย่างก็ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองทุกอย่างลูก นั่นแหละตัดตัวตัดเองจบตัวจบเอง ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองเนี่ยนะ ถอยจากตัวถอยเองเนี่ยลูก อย่าให้มันเหลือซาก ของการแช่ทรงดำรงอยู่ สภาวะหนึ่งสภาวะใดเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่จะมาเป็นภพเป็นภูมิเพราะมันคือทุกขัง ทุกขังเท่านั้นแหละลูกสภาวะไหนก็ทุกขังเท่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่จะเอาทุกข์มาเป็นภพเป็นภูมิ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองหรือว่าตัดตัวตัดเองยุติตัวยุติเองจบตัวจบเอง ถอยกลับมาไหม้ไม่เอาไหม้เอง ไม่ล้างไหม้เองไม่ไม่เอาไหม้เอง ตัดไม่เอาตัดเองจบไม่เอาจบเองมันจึงจะจบช่วยสังสารวัฏได้ลูก ถ้าจบแค่จบมันก็ จบช่วยสังสารวัฏไม่ได้ จบไม่เอาจบเองไม่ไม่เอาไม่เองนั่นแหละ มันจะได้ไม่แค่จบมันจะได้กลายเป็นจบช่วยสังสารวัฏไป จบไม่เอาจบเองมันจะได้ไม่แค่จบถ้าแค่จบมันโปรดสัตว์ไม่ได้ แล้วมันจะไม่โปรด มันจะไม่มหากรุณา แต่นั้นไม่ล้างไม่เองลูกถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองพร้อมกันเลยทุกสิ่งอย่างทุกสิ่งอย่าง จบไม่เอาจบเองลูกจบตัวจบเองตัดตัวตัดเองตัดไม่เอาตัดเองจบไม่เอาจบเอง จะกลายเป็นมหากรุณาแห่งการว่างล้างไปทันทีสังสารวัฏเนี่ย ให้มันให้มันเจิดจ้าแบบยิ่งกว่าเจิดจ้านะลูกนั้นดีๆ ถอยจากตัวถอยเองลูก ไม่เอาตัวไม่เอาเอง มันจะกลายเป็นหมดจดช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆ แบบไม่ต้องพรหมมาจโลกา ไม่ต้องอาราธนา ไม่ต้องมีใครอาราธนาใคร ไม่ไม่เอาไม่เองลูก ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง มันจะได้ไม่แค่ติดไม่แค่หลุด ไม่แค่จบไม่จบ จะโดยมหาสุญญตาล้างสังสารวัฏไปเรื่อยๆทันที ตัดตัวตัดเองให้เป็นลูกไม่ใช่แค่ตัดอะไร ตัดตัวตัดเองให้เป็น ไม่ตัวไม่เองให้เป็นลูกถอยกลับมาไม่ตัวไม่เองให้เป็น ตัดตัวตัดเองให้เป็นไม่ใช่ไปคอยตัดอะไร ไปคอยตัดอะไรไม่ตัดตัวตัดเอง มหากรุณายังไม่เกิดเพราะมัวแต่ไปตัดอะไร มันก็เลยไม่ได้โปรดอะไร นั้นต้องย้อนกลับมาตัดตัวตัดเองนั่นแหละ มันจะได้มหากรุณาต่อสังสารวัฏได้เรื่อยๆ มันไม่ใช่ตัดสังสารวัฏโลก มันคือตัดช่วย ไม่ใช่ตัดจากสังสารวัฏโลกมันคือตัดช่วย งั้นต้องฟังดีๆ ต้องตัดตัวตัดเองให้เป็นลูกถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองให้เป็น ไม่ใช่ไหม้จากสรรพสิ่งไม่ใช่ไหม้จากอะไร ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองย้อนกลับมาไหม้ตัวไหม้เอง ไม่ไม่เอาไหม้เอง แล้วก็จะมีผลในการดับล้างสังสารวัฏ พร้อมกันไป ไม่ต้องไปเสียเวลาทะเลาะกับสังสารวัฏโลก เพราะว่าย้อนกลับมาไหม้ตัวไหม้เองนี่แหละถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองนี่แหละมันก็เลยไม่ต้องไปทะเลาะกับสังสารวัฏลูก ไม่ต้องไปหลงปฏิเสธสังสารวัฏ แต่จะกลายเป็นมหากรุณาแห่งการดับล้างช่วยสังสารวัฏไปโดยปริยาย พร้อมกันไปเลยลูกทุกสิ่งทุกอย่างนะ ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองเหมือนกันไป อานุภาพในการดับล้างลูก มันจะมาหาสารที พร้อมกันเลยลูกทั้งสังสารวัฏนั่นแหละถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เอง บรรลือเสียหน้าในการดับล้างกันไปเรื่อยๆ